ไม่หยุดพัฒนาไปข้างหน้าตลอดเวลาให้สมกับฉายาราชันชุดขาว สถานที่ที่รวมดาวเตะระดับโลกซานติอาโก เบอร์นาเบวยังสุดได้อีก ยังสุดได้ต่อโฉมใหม่ของสนามนี้โคตรอลังการครับตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ สนามแห่งอนาคตของราชันชุดขาวเรอัลมาดริดสถานที่ตั้งในกรุงมาดริดนี่คือบ้านของเรอัลมาดริดชื่อเดิมนิวชามาตินแต่ก็เปลี่ยนมาใช้ซานติอาโกเบอร์นาเบวที่ตั้งตามชื่อท่านประธานผู้บุกเบิกเพื่อเป็นเกียรติกับท่านในอดีตที่นี่บรรจุแฟนบอลได้ร่วมแสนคนแต่ก็ปรับความจุลดลงมายกเลิกตั๋วยืนออกไปด้วยเหตุผลด้านความปลอดภัยสโมสรเรอัลมาดริดตัดสินใจหาเงินมาหลายร้อยล้านยูโรครับเพื่อปรับปรุงที่นี่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมให้สุดทุกด้านแผนงานเดินกันเป็นสิบปีและมีโปรเจกต์เริ่มปรับปรุงใหญ่ราวปี สองพันสิบเก้า ไม่ได้แค่ทำสนามหญ้าหรือแค่ปรับปรุงที่นั่งแต่ที่นี่คือที่สุดของไอเดียเท่าที่สนามกีฬาของโลกแห่งหนึ่งจะมีได้โฉมภายนอกถูกปรับล้ำยุคสุดๆเหมือนหลุดมาจากโลกอนาคตครับดีไซน์งดงามหรูหราอีกหลายสิบปีก็ดูไม่เชยมีพื้นผิวเคลือบที่ว่ากันว่าฉายภาพได้ด้วยหลังคาสนามเปิดปิดได้ใช้วัสดุที่กันน้ำและป้องกันแสงแดดด้วยโครงสร้างเปิดปิดที่ซับซ้อนมันเลยครอบคลุมได้ทุกที่นั่งแข่งได้ทุกซีซั่นกันหิมะกันฝนกันแดดครบไม่มีเลื่อนแข่งแน่นอนบริเวณรอบๆสนามเพิ่มความอเนกประสงค์ทำที่จอดรถใหม่ให้ดีกว่าเดิมจุได้เป็นพันคันสร้างศูนย์อาหารแห่งใหม่ระบบสื่อสารที่ทันสมัยที่สุดมีระบบจอ แอล อี ดี สามร้อยหกสิบ องศาตั้งด้านในระบบเสียงใหม่ระบบระบายอากาศใหม่ระบบรักษาความปลอดภัยที่ดีกว่าเดิมสร้างทางเข้าออกเพิ่มเติมและในสนามยังฝังโรงแรมมีระดับเอาไว้ด้วยมันคือการเดินหน้าสู่ยุคใหม่กับสนามฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกครับโครงข่ายคมนาคมที่นี่เข้าใจง่ายมีสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเชื่อมถึงทำทั้งทีไม่ได้แค่เอาไว้ดูบอลอย่างเดียวครับที่นี่มันคือสถาปัตยกรรมแห่งยุคที่สามารถรองรับอีเวนต์อื่นๆกีฬาอื่นๆหรือจัดคอนเสิร์ตได้อีกวันไหนที่ไม่มีฟุตบอลเตะตัวสนามก็สามารถทำเงินได้พื้นที่ถูกพัฒนาเพื่อให้ปล่อยเช่าได้อย่างเต็มที่ตามข่าวเนี่ยท่านประธานเปเรสตั้งเป้าทำเงินจากสนามนี้ถึงปีละสี่ร้อยล้านยูโรบวกๆครับภายใต้ความคิดที่ต้องการทำให้ซานติอาโกเบอร์นาเบวเป็นสนามที่ดีที่สุดในโลกใน part ของฟุตบอลสนามหญ้านั้นสำคัญครับมันก็เหมือนกับเวทีที่นี่ก็ใช้ระบบสไลด์เพื่อรักษาสุขภาพของหญ้าแม้ว่าจะมีหลังคาบังแดดแต่หญ้านั้นเนี่ยได้รับการดูแลแบบดีที่สุดหากปล่อยสนามเช่าให้กับคอนเสิร์ตหรือกีฬาอื่นๆระบบก็จะดึงหญ้าลงไปเก็บตามเดิมแล้วเลื่อนพื้นที่ใหม่มาทดแทนมันซับซ้อนกันหลายชั้นครับบางกีฬาใช้หญ้าอีกแบบก็ไม่มีปัญหาสลับสับเปลี่ยนกันได้หมดหญ้าจะไม่ได้มีปัญหาใดๆพอห้องใต้ดินที่เอาไว้เก็บหญ้าเนี่ยคิดกันมาหมดแล้วว่าต้องอุณหภูมิความชื้นเท่าไหร่ต้องมีแสงมีน้ำแบบไหน ปุ๋ยแบบไหนถึงจะเหมาะสมที่สุดกับหญ้านุ่มๆ จากแนวคิดของท่านประธานเบอร์นาบิลที่เริ่มต้นสร้างมันขึ้นมาจากเงินกู้ธนาคาร หลังจากฟุตบอลได้เข้าสู่สภาวะสูญญากาศหลังสงครามครับ vision ของท่านผลักดันสโมสรไปข้างหน้าตลอดเวลาครับ จากสนามที่ต้องเตะเฉพาะกลางวันเท่านั้นเพราะไม่มีระบบไฟส่องสว่าง ก็ค่อยๆ ปรับ ค่อยๆ ต่อเติมกันมาเรื่อยๆ ปรับปรุงพัฒนากันมาตลอดเบอร์นาเบลท่านได้เริ่มราชันชุดขาวยุคคลาสสิกครองยุโรปมายาวนานทายาททางสโมสรสืบทอดกันมาหลายช่วง ด้วยวิสัยทัศน์ที่ใกล้เคียง เรอัลมาดริดยังสานต่อความยิ่งใหญ่ทางฟุตบอลได้มาถึงปัจจุบัน แน่นอนว่าสังเวียนของราชันก็ต้องอลังการไม่แพ้กัน หรือเราสร้างใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ให้สมกับคำที่อดีตท่านประธานเบอร์นาเบลเคยพูดเอาไว้ว่า เสื้อของเรอัลมาดริดเป็นสีขาว มันอาจจะสกปรกด้วยโคลนเหงื่อ หรือแม้แต่เลือด แต่มันไม่เคยเปื้อนความอัปยศคำพูดนี้ไม่ค่อยเกี่ยวกับสนามครับ แค่มันคมได้ใจครับ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ